เอาพี่น้องผมไป ไปลุยกัน ไปลุยปอบไปลุยถึงห้างไปลุยถึงหมอง ครับสวัสดีครับเอาให้ถึงหมองถึงบอลเลยพี่น้องมันอยู่จังใดมันเป็นตัวจังใด ไปลุยร่างกะหังกัน สาธุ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 เอาผ้ามานำบ่เอาผ้ามานำบ่ข่อย เอาผ้ามานำบ่ข่อย เอามา เอามา ผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้ เอามา ไป ไปลุยกันเฮา ไปพี่น้องผมขออนุญาต มาเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อมึง ทางเขา ห้างมันอยู่หันกะหัง เอา นี่ยังพี่น้องนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอา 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 เฮ้ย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  เฮ้ยถ่ายอีหยังวะ เอา เอาเอามันเฮ็ดอีหยังพี่น้องนั่น เอา เฮ้ย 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 เฮ้ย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  ไม่เฮ็ดอีหยังพี่น้องนั่น อีหยังนั่น เฮ้ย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  กูไม่อยู่แล้วกูก็มาเดี๋ยวหญิงงามงาม อีหยังพี่น้องมันอีหยังไปนี่วะ น้ำ น้ำ อีหยังวะ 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 อีเกิงอยู่เทิงเคิงหัว ไปตามล่าปอบล่าเป่าล่ากระหังกัน เอาพาอีหยัง พาอีหยัง เอา เอา เอามันเห็ดอีหยังพี่น้อง มันเห็ดอีหยังพี่น้อง มันเห็ดอีหยังพี่น้อง เอาใส่ ใส่ เอาเอาเอา เอา เอา เอา